ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามดูแลพาเพลินไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปและทางต่างๆทางช่องนะครับ คลิปคลิปของทางช่องนะครับเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็มันเดินนะเที่ยวผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับก็เน้นสี่นะครับ ก็คลิปด้วยคลิปของทางชนะเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ต่อนะครับสี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่ห้านะครับ สี่หกนะครับ แล้วก็สี่เก้านะครับ ก็คลิปและคลิปของทางช่องน้ำเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ได้โฆษณาขึ้นมาแล้วก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ